คุณไบร์ทบอกไม่รอดแล้ว
ไว้เอาแค่เอว
ไม่เป็นไร
ได้เดี๋ยวได้ครบเหลืออ้อนหนึ่งคนใช่ไหม
ไม่เป็นไรก็เอาหลาย
สมมติตั้ม
เหลือ
ๆแล้วแคปปะล่ะ
อ๋อเหลืออ้อนคนเดียวเหรอ
เงยหน้าหน่อยดิ
สู้รถถังเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ใช้ได้ป่ะไบร์ท
ดูว่าไบร์ทจะทำร้ายจิตใจได้ป่ะเนี่ย
ไม่ไรไม่ดีก็บอกมาว่าไม่ดีเราก็จะได้ฝึกลงไงตอนนี้เราต้องฝึกถ่าย
เออดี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 
ไม่ถ้า
เนี่ยได้อยู่รูปนี้
ได้ป่ะ
ไอ้จ้า
ได้ไหนไอ้ยาย
ไอ้จ้า ก็ไหนบอกเอาไม่เอาพุง
รูปหล่อดี
ย้ายไปรีทวิตเลย
ดีใจเนี่ย ใจได้ใจได้ ลงมาเลยนะไอจี
ย้ายรีทวิตแล้วเก็บอย่างดีมาก
ฝีมือพี่ยะ
รถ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 
ย้ายหลบก่อน
ฝีมือพี่ยะพี่ยิงเป็นร้อยเลยดิ ดูดิของพี่อะแจ๋วว่าลายยิงเป็นร้อย
จ้า
ได้กี่ลูก
นี่ไบร์ทรูปนี้หล่อกว่า
ไหน
ไม่ยังไม่ชอบ
ใบชอบเอียงเอียง
นี่หล่อรูปนี้
ไหน
ไหน
ฝีมือใคร